ร้านประจำครับลาบเป็ดลาบปลา ต้มไก่บ้านต้มปลา ร้อยเอ็ดครับผม รสชาติแซ่บ มักแต่ผักกระแยงนี่แหละครับมันคือเข้ากันดีเลยอันนี้ยังครับเนี่ย
ต้มไก่บ้านค่ะ
โอ้ต้มไว้แล้วป่ะครับ
ต้มไว้แล้ว
วันนี้กินลาบปลาเพราะว่าต้มปลากินซุมื้อซุมื้อครับผู้เดียว ปกติบ่เคยกินเลยลาบปลาใส่ผักไอ้ต้มปลาใส่ผักกระแยงเพิ่งมาเคยกินอยู่ร้อยเอ็ดนี่ล่ะ บ้านอยู่ร้อยเอ็ดยังบ่เคยเฮ็ดเป็นให้เขาเจ้าเมืองเพิ่นไปต้มใส่เพิ่นว่าอ๋อเพิ่นคือว่าเพิ่นคือบ่เคยกินนะอยู่บ้านเนาะซื้อผักกระแยงไปลองเฮ็ดมึง แต่ว่าก็บ่คืออยู่ร้านหรอกครับ <laughs> ก็บ่คือกินอยู่นี่แหละครับ นั่งกินประจำครับ ครับเมนูไปขอมึงเมนูเนี่ยครับนี่เมนูด้านหลังเนี่ย อากาศหนาวๆสดต้มปลาสุดยอดครับ มื้อนี้บ่หนาวปานใดอากาศกำลังดี ทายเมืองหมอก ส่วนลาบเป็ดนี่ลาบละเอียดของแท้เลยแม่นบ่ครับเนี่ย
ค่ะ
โอ้นี่สับปลาใหม่ๆเลยครับ สับปลาใหม่ๆสดๆเลยลาบปลามื้อนี้ บ่ทันได้กินจักเที่ยครับมื้อนี้สิกินลาบปลากับข้าวเหนียว ไปย่างหอโบสถ์มาเด้ครับเมื่อกี้นี่โอ้ย ขาสั่นเลย
มันเป็นยังไง
มันก็ มันได้ขึ้นลิฟต์ ย่างขึ้นไปปุ๊บแม่นบ่ขึ้นลิฟต์ไปฮอดชั้น31เลยคือ1ถึง31นี่บ่ได้มึง ขึ้นไปมึงชั้นเดียวคือ31ถึง35ก็ย่างวนไปวนมาอยู่หั่นล่ะแม่น
เสียจักบาท
50 บาท
โอ้ยเด็ด
ไปว่าอยู่เลยเดี๋ยวคันถ้าเกิดอีหยังแล้วมันสิ บ่ได้ไปไสมาไสก็เลยไปเมืองก่อน ย่างเล่นมาว่างั้นครับเปิดฮอด3 ทุ่ม
อ๋อ
สิได้ตอบคนถือครับคนละเอียดนะครับ
แล้ว
มีคนอยากมาท่องเที่ยว มื้อนั้นไอ้ผู้เจ้าก็มาจากสุรินทร์โทรหาอีเด้หอโบสถ์เปิดไปหอโบสถ์เปิดไป จะได้เป็นข้อมูลครับมื้อนี้เลิกก่อนสิเข้าบ้านก็มาหากินข้าวครับบัดนี้ ร้านกับข้าวนี่ครับปิดจักทุ่มนะครับเนี่ยหอโบสถ์ปิด3 ทุ่ม
ครับ
พร้อมกันครับ3 ทุ่มครึ่งอ๋อนี่เลยมาเจ้าของฝากหลายๆครับข้าวหอมมะลิเอียงต่างๆอ่ะสั้น3นี่จะเป็นสั้น ไอ้ขายข้าวขายของลงมาปุ๊บลงลิฟต์ปุ๊บขาลงนี่เนี่ยกินเปรียบเลย
ให้กินเปียกต้องเปียก
ขายของครับเป็นหม่องขายของที่ระลึกร้านกาแฟ ส่วนมากมีแต่ขึ้นลิฟต์แหละครับขึ้นลิฟต์คราวเดียว พร้อมเสิร์ฟครับใกล้แล้วลาบปลาสับสดๆ เจปูต้มไก่บ้านครับ รับประกันแซ่บครับร้านนี้ <laughs> เมื่อกี้ก็ไป อุดหนุนเขา หอมมะลิทุ่งกุลามาครับเมื่อกี้นี่ ช่วงอากาศหนาวๆมาซดต้มปลาครับ ต้มปลาแซ่บ มื้อนี้กินแค่ลาบปลาพอครับมาผู้เดียวเดี๋ยวกินบ่หมด บรรยากาศรอบเมืองร้อยเอ็ดครับมื้อนี้ ทางตรงข้ามสิเป็นร้าน ไอ้บุฟเฟ่ต์เพิ่นว่าไอ้ขางัวซอยจ้ำจุได้ครับนี่ เป็นร้านแจ่วฮ้อนเป็นร้านบุฟเฟ่ต์ครับ ทางข้างๆ ซอยขางัวซอยจ้ำจุได้ครับเพิ่นว่า แต่ผมบ่ค่อยถนัด เมนูจุเมนูซอยจุปานใดครับกินแต่อาหารสุกๆร้านประจำ ปรุงใหม่ๆสุกๆครับร้อนๆต้มปลานี่ร้อนจนลวกปากนั่นล่ะครับ ของแท้ครับ สดๆ กลางคืนบนหอโหวดอย่างงามครับไฟงามเมืองร้อยเอ็ดไฟงามแฮง ย่างวนสองรอบจนหลงทางเนาะครับ เห็นไฟสูงหลาย มันสิมีหม่องไอ้เมืองทะลุพื้นก็มีเด้อครับแบบว่าเป็นกระจกใสแหมแม่นโอ้ยใครอยู่ผมไปยัง
ขาสั้น
กลางคืนมันก็บ่ค่อยเห็นเนาะมัน ก็เห็นแต่พอหม่องข้างล่างเห็นแต่หม่องแจ้งๆนะถ้าไปกลางเว็นมันก็สิสั่นอยู่ โอ้แบบ ย่างกันไปนี่โอ้เสียวเลยครับจังหวะเอาลงลิฟต์ออกลิฟต์มาได้50 บาท
คนนี้เหมือนเธอไหม
<laughs>
สมเดินไปตลาดเดี๋ยวแม่ทำลาบปลาแม่ไป แม่นั่งรอ
5 นาทีผ่านไปครับ ปรุงซ้อนๆครับกินอีก5 นาที
ก็อัดวิดีโอนั่นน่ะ อัดร้าน
ว่างๆสิพาทีมงานไทอีสานมากินครับ เตะบอลก็ส่งทีมลงไปครับแต่ว่าบ่ได้เตะจ้อยครับ เพราะว่า ทางเจ้าภาพจัดงานงดจัดครับ ช่วงนี้งดการ รวมกลุ่มกันกลุ่มใหญ่ครับทีมฟุตบอลก็เลยบ่ได้เตะครับ รอให้สถานการณ์กลับมา
เราบอกเลยครับ มาเกียร์
ไปย่างงานอันนั้นจักเที่ยไปครับงานไอ้ข้าวหอมมะลิโลก
บ่ได้ไปใส่
จนบ่แม่นเขาเจ็บแล้วบ่ครับมื้อนี้ มื้อนี้มื้อสุดท้ายครับ
ไปบ่ยังบ่ได้ไปใส่
มื้ออื่นนี่งานกาชาด เพิ่นจะเปิด ยามพอแลง งานไอ้ เกษตรแฟร์ข้าวหอมมะลิโลกแซ่บบักแตงโมไปซื้อบักแตงโมมาหน่อยบักใหญ่หนึ่ง มาแล้วครับบัดนี้เมนูเด็ด ครั้งแรกของลาบปลาชิ้นใหญ่ๆครับมาครับกินข้าวนำกันบัดนี้
มาเจอแล้วมา
ถ่ายจัก10 นาทีครับนี่ครับเมนูเด็ด ปกติกินแต่ต้มปลา ข้าวเหนียวใหม่ๆฮ้อนๆ มื้อนี้มื้อหนึ่งถือกล่องครับสิบ่จกปานใดครับมื้อนี้ โอ้ช้อนสองอัน ข้าใจดีให้ช้อนสองอัน เจปูต้มไก่บ้านครับ ผักสดๆ วิเศษมากแมคโครครับ ทางปั๊มเอสโซครับ ต้มปลาลาบเป็ดต้มเป็ดเด้อครับ ต้มไก่บ้าน ปลาชิ้นใหญ่ๆครับปลาชิ้นใหญ่ๆ รสชาติจัดจ้านดีครับแซ่บ ถูกปากคนอีสาน เจ้าเลี้ยงอยู่นี่ครับซุมื้อครับผม มื้อหลังสิบ่ได้มาขอสูตรเพิ่นบ่มื้อหลัง สูตรต้มปลาใส่บักแพว ต้มปลาใส่ผักกะแยง อื้อหือลูกโดดครับ รสของแท้ แวะอุดหนุนได้เด้อครับเด้อ ร้านข้างทางแซ่บ บ่แซ่บบ่รีวิวครับ รีวิวร้านแรกครับที่มาอยู่ร้อยเอ็ด ไทยอีสานสร้างศิลป์อาหารบ้านๆครับ กดไลค์กดติดตามมาอุดหนุนได้เด้อครับเด้อแวะมาบ้านมาเล่นนำกัน มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ